อัญญาบอนสีสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกคนนะครับ สำหรับปีใหม่ปี 2568 นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับจงมีความสุข และก็คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อัญญาบอนสีก็จะนำไม้กระถาง 6 นิ้วมาเสนอท่าน เป็นประจำเช่นเดิมนะครับ เพื่อให้ความสุขสำหรับ คนที่รักบอนสี เดือนมกราคมนี้นะครับพ่อค้ามีโปรโมชั่นใหม่มาให้ รับ 4 กระถางขึ้นไปจัดส่งฟรีนะครับ นอกเหนือจากโปรโมชั่นเดิมนะครับ นอกจากเหนือจากการจัดส่งแบบเดิม ถ้ารับมากกว่า 4 กระถางจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม นี่เป็นไม้กระถาง 8 นิ้วนะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามมาว่าเราหล่อน้ำไว้ด้านล่างครับ แล้ว ยังต้องรดน้ำอยู่ไหมนะครับ อันนี้คืออัญญาบอนสีเปิดตู้หนึ่งข้างนะครับ เปิดตู้หนึ่งฝั่ง เปิดไว้ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2 ธันวานะครับ เปิดไว้ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาก็ไม่เคยได้รดน้ำเลยนะครับ สังเกตว่ามีบางต้นนะครับที่ใบของเขาจะตก ใบตกเราก็ต้องปล่อยให้เขาตกนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ปรับสภาพเขาให้ เพื่อที่ให้เขาไปอยู่นอกตู้ ก็มีบางสายพันธุ์เท่านั้นที่ตกนะครับ บางสายพันธุ์ก็ไม่ตก แต่ว่าก็ตกค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกัน เขาก็น่าจะตกสองรอบ ตกรอบนี้ก็คือรอบที่เรา เปิดตู้ไว้แล้วก็ยังรองน้ำอยู่ ตกรอบที่สองก็คือจะออกไปวางนอกตู้โดยที่ไม่ต้องรองน้ำแต่ใช้วิธีการรดน้ำแทน การอยู่ในตู้แบบนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราไม่ได้รดน้ำใบของเขาก็จะไม่ค่อยเป็นใบโรคใบเน่า และก็คราบน้ำไม่มีติดที่คราบที่ใบนะครับ ใบของเขาก็จะสวย ยกเว้นว่าพื้นที่ไหนเป็นน้ำประปานะครับ น้ำประปาที่มีการกรอง ผ่านการตกตะกอนอย่างดีนะครับ ก็จะไม่มีคราบน้ำแต่ส่วนใหญ่โดยน้ำประปาทั่วไปก็จะมีคราบหินปูน คราบเกลือ ถ้าเป็นน้ำประปาบาดาลของหมู่บ้านนะครับ ก็จะเป็นคราบเกลือ ถ้าอยู่ในตู้ถ้าอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะครับ ทางอัญญาบอนสีก็ไม่ได้รองน้ำ แต่ก็เพิ่งมาสังเกตนะครับว่า ด้านล่างก็มีไม่มีน้ำนะครับ มี ใบของเขาถึงได้ตกเยอะนะ ก็ตู้นี้ไม่มีน้ำขัง ใบด้านล่างเขาก็ตกค่อนข้างที่จะเยอะ ฝั่งนี้มีน้ำนะครับ ฝั่งเมื่อกี้ไม่มีน้ำใบตกค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วในส่วนนี้ก็ฝั่งนี้ก็ ยังมีน้ำอยู่ จะเห็นนะครับว่าเราก็ขังน้ำไว้ หน้าหนาวนะครับ ไม่ควรขังน้ำสูงเกิน1เซนนะครับ พอน้ำแช่สูงเกินไปจะไป หัวของเขานะครับ ก็จะมีผลกับหัวของเขา ถ้าหัวของเขาโดน ความเย็นมากๆ ถ้าดินมีน้ำเยอะๆนะครับ เวลาที่อากาศ เย็น เขาก็จะดูดความเย็นได้เยอะ ดูดความเย็นได้เยอะ หัวของบอนสีครับ จะรับรู้ได้ถึงความหนาวเย็น เขาก็จะ เป็นธรรมชาติของเขา เขาต้องยุบตัวนะครับ เขาจะเริ่มทิ้งใบ แต่ถ้าเย็นแป๊บเดียวแล้วฟื้น กลับขึ้นมาเป็น อากาศร้อนเหมือนเดิม เขาก็ยัง ฟื้นตัวได้อยู่นะครับ ถ้าในกรณีที่เรา ใส่น้ำที่เรารองไว้นิดเดียว ดินในกระถางของเขาก็จะมีความชื้นน้อยนะครับ ถ้ามีความชื้นน้อยอากาศ ดินหัวของเขาก็จะรับความเย็นแค่นิดเดียว มีความเย็นในช่วงหนึ่งช่วงใดนะครับ ถ้าไม่ได้ระยะนาน เขาก็จะไม่ค่อยทิ้งหัว ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมากรณีโอน หรือเก็บเงินปลายทางคิดที่ 50 บาท จะรับจากหลายๆ EP มารวมกัน ในการจัดส่งหนึ่งครั้งก็ 50 บาท เพิ่มเติมนะครับ ใครที่รับมากกว่า 4 กระถางพ่อค้าจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่ง ลูกค้าที่รับตั้งแต่ 4 กระถางขึ้นไปนะครับพ่อค้าจัดส่งให้ฟรี เรามาเริ่มกันที่กระถางที่ 1 ครับวันศุกร์ หน้าสวยๆฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อครับหน่อของเขามาแล้ว1ใบนะครับ2ต้นกับ1หน่อวันศุกร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100วันศุกร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกัดสีสวยๆ120 บาทครับกระถางที่1วันศุกร์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เริ่มกัดสีแดงมาแล้วนะครับ วันศุกร์กระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับวันศุกร์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หลวงปู่แหวนฟอร์ม1ต้นในกระถางใบของเขาช้ำน้ำทั้ง2ใบเลยนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา140 บาทครับหลวงปู่แหวน ใบช้ำน้ำ2ใบให้ไปที่ราคา140 บาทครับกระถางที่1หลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อ1หน่อ3ใบนะครับ หลวงปู่แหวนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา180 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา180 บาทครับ ยักษ์ปักลันฟอร์มหนึ่งสองต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ คุ้งวิมานฟอร์ม 1ต้นกับ1หน่อเล็ก หน่อ3ใบนะครับ คุ้งวิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับคุ้งวิมานให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พนมไพรฟอร์ม2ต้นในกระถางพนมไพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับพนมไพรฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับกระถางที่1พนมไพรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์ม3ต้นในกระถาง พนมไพรกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับพนมไพรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ละอองทรายกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หน้าไม้สวยๆละอองทรายกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับละอองทรายกระถางที่1หน้าสวยๆให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ละอองทรายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อนะครับหน่อเห็นมาแล้ว1ใบ2ต้น1หน่อ ด่างสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับละอองทรายกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ มนเทียนทอง ฟอร์ม2ต้นในกระถางมนเทียนทอง มนเทียนทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับมนเทียนทองให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เมืองนครชุมฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองนครชุมให้ไปที่ราคา90 บาทครับเมืองนครชุมให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์มโตๆ เก๋อจันฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับเริ่มกัดสีมาแล้ว เก๋อจันฟอร์ม2ต้นในกระถางเก๋อจันกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับเก๋อจันกระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ดารานพรัตน์ฟอร์ม1ต้นในกระถาง ป้ายสวยๆดารานพรัตน์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับดารานพรัตน์ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางเช่นกันดารานพรัตน์กระถางที่2กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับดารานพรัตน์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พระอินทร์แปลงกายวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางพระอินทร์แปลงกายกระถางที่1 1ต้นโตกับ1ต้นเล็กด้านล่าง พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับพระอินทร์แปลงกาย พระอินทร์แปลงกายกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถาง พระอินทร์แปลงกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่2พระอินทร์แปลงกายให้ไปที่ราคา100 บาทครับ มงกุฎเพชรฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงกุฎเพชรฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ มงกุฎเพชรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สีชมพูสวยๆแบบนี้มงกุฎเพชรกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ฟอร์มกอหนาๆให้ไปที่ราคา120 บาทครับมงกุฎเพชรกระถางที่2เพชรจอมทองครับ ด่างน้อยแต่กัดสีสวยนะครับเพชรจอมทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเพชรจอมทองให้ไปที่ราคา80 บาทครับมีกระถางเดียวนะครับ EP นี้ณเมืองนนท์ฟอร์ม2ต้นในกระถางณเมืองนนท์แผงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับณเมืองนนท์แผงให้ไปที่ราคา60 บาทครับ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ท้าวหิรัญพนาศูนย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับท้าวหิรัญพนาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ9ทับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง9ทับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ9ทับกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เหนือดวงแผงเขียวนะครับ ฟอร์มหนึ่งต้นกระถางเหนือดวงแผงกระถางนี้ราคาที่ราคา80 บาทครับเหนือดวงแผงเขียวให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เกษตรศาสตร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางหน้าไม้สวยๆเกษตรศาสตร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับเกษตรศาสตร์ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ บัวชมพูฟอร์ม2ต้นในกระถาง บัวชมพูกระถางนี้กระถางที่1พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับบัวชมพูกระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ บัวชมพูกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกัน บัวชมพูกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100เช่นกันครับบัวชมพูกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทเช่นกันครับ ลูกไม้สีพัดเขียวนะครับของพ่อค้าเองนะครับ กระดูกออกขาวเขียว โทนใบสีส้ม บางใบก็จะ บางต้นก็จะด่างนะครับ ฟอร์มต้นกับ สองหน่อด่าง ลูกไม้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับลูกไม้กระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับลูกไม้ ลายพัดสีพัดเทล สีพัดเทลกระถางที่1 ลูกไม้สีพาสเทล กระถางที่2ครับด่างสวยนะครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางด้วย ลูกไม้สีพาสเทลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ มงคลสยามครับเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับสำหรับมงคลสยามฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับมงคลสยามกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ มงคลสยามกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ครับ2หน่อด้านล่าง มงคลสยามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับมงคลสยามกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เจ้าจักรพรรดิ ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ เจ้าจักรพรรดิฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเจ้าจักรพรรดิกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทด่างน้อยนะครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นะครับด่างน้อย เจ้าจักรพรรดิกระถางที่2ครับฟอร์มโตนะครับ อัดสีมาสวยๆนะครับ กระถางนี้ไม่ด่างพ่อค้าให้ไปที่ราคา80เช่นกันครับ เจ้าจักรพรรดิกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ บานชื่น ฟอร์ม2ต้นในกระถาง บานชื่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับ บานชื่นให้ไปที่ราคา70 บาทครับ ธาตุบางแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆ2ต้นในกระถางธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับธาตุบางแก้วให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ศิลาหุ้มทองฟอร์ม2ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆสีสวยๆ ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับศิลาหุ้มทองให้ไปที่ราคา100 บาทครับ มณีจันทร์ไม่ด่างครับฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง ใบช้ำน้ำ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับฟอร์มโตๆ ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ2ต้นในกระถาง มณีจันทร์สายลุ้นไม่ด่างครับ หนุมานหาวฟอร์มโตนะครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง แต่เขาค่อนข้างที่จะยืดนะครับพ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับหนุมานหาวยืดนะครับให้ไปที่ราคา50 บาท นกหัสดายุฟอร์ม3ต้นในกระถางนกหัสดายุฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับนกหัสดายุฟอร์ม3ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ทวีลาภฟอร์ม2ต้นในกระถางหน้าไม้สวยๆและก็ฟอร์มโตๆด้วยนะครับ ทวีลาภกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับทวีลาภให้ไปที่ราคา110 บาทครับ รัตนบุรีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หน้าไม้สีชมพูสวยๆรัตนบุรีสีชมพูอมน้ำตาล กระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รัตนบุรีให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่1รัตนบุรีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกัน รัตนบุรีกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับรัตนบุรีกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ นารีบูรพาครับฟอร์มโต ป้ายน้อยฟอร์ม2ต้นในกระถางนารีบูรพา2ต้นกับ1หน่อนารีบูรพากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับนารีบูรพาให้ไปที่ราคา90 บาทครับ หงดารุณฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆหงดารุณฟอร์มสวยๆกระถางที่1กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับหงดารุณกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ กัดสีทุกใบแล้ว หงดารุณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีทุกใบเช่นกัน หงดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหงดารุณ ปราสาททองฟอร์ม1ต้นในกระถางฟอร์มโตๆปราสาททองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับปราสาททองฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนวดมังกรฟอร์ม2ต้นในกระถางเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับหนวดมังกร หนวดมังกรกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับหนวดมังกรกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หนวดมังกรกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ หนวดมังกรเป็นไม้ที่กัดสียากนิดนึงครับบอนโบราณนะครับจะกัดสีช้านิดนึง เนื่องจากเน้นความสวยนะครับ เน้นความสวยก็จะดูกันยาวๆ ตั้งไว้โชว์ยาวๆ เห็นความสวยในระยะยาวแล้วค่อย นำมาจดชื่อ หนวดมังกรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วิจิตรจินดาฟอร์มโตนะครับฟอร์ม1ต้นในกระถางฟอร์มโตๆยักษ์ๆกันนี้1ต้นในกระถาง วิจิตรจินดากระถางนี้ ป้ายสวยๆ พ่อค้าให้ไปที่ราคา130 บาทครับวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ พรเจ้าสัวฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับ หลอดใหม่ของเขาเริ่มมา ด่างมาสวยๆ พรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพรเจ้าสัวให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรเจ้าสัวกระถางที่2ฟอร์ม1ต้น ในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพรเจ้าสัว นางวิชุดาฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่มากัดสีสวยๆแล้วนะครับ นี่คือหลอดใหม่เขาแสดงออกมาแล้ว นางวิชุดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาความโตๆให้ไปที่ราคา110 บาทครับนางวิชุดาให้ไปที่ราคา110 บาทครับ พญาพิเภกฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หลอดใหม่กัดสีมาสวยๆแล้วนะครับ หน้าไม้ชัดแล้ว พญาพิเภกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อให้ไปที่ราคา120 บาทครับ รวยล้นฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับรวยล้นฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เขื่อนสิริกิติ์ฟอร์ม3ต้นในกระถาง หน้าไม้กัดสีมาเต็มแล้วเขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับเขื่อนสิริกิติ์ฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ สีปราดฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อหน่อ2ใบ สีปราดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับสีปราดให้ไปที่ราคา100 บาทครับ บุรพาราชัน ใบกลมด่าง สีน้ำตาลครับ ฟอร์ม1ต้นในกระถางบุรพาราชันกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับบุรพาราชันให้ไปที่ราคา110 บาทครับ แม่ฟ้าหลวงฟอร์ม1ต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา160 บาทครับแม่ฟ้าหลวงให้ไปที่ราคา160 บาทครับกระถางที่1แม่ฟ้าหลวงกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา190 บาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่2ให้ไปที่ราคา190 บาทครับ ยุทธหัตถี ฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับยุทธหัตถีกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ยุทธหัตถีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกัน ยุทธหัตถีกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ กระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับยุทธหัตถี บันดาลทรัพย์กระถางที่ 3 ครับ ฟอร์มสวยๆ 2 ต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ กระถางที่ 3 ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ฟอร์มโตๆ หนุมานประสานกายกระถางที่ 1 ป้ายสวยๆ หนุมานประสานกายกระถางที่ 1 กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ เพชรไพลีฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง เพชรไพลีฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เพชรไพลีให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์มโตนะครับ 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก หลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ หลวงราชเสน่หากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ วิมานชมพูฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง วิมานชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ วิมานชมพูให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ พรหมพิมานวันนี้มีมาแบ่ง 1 กระถาง กระถางนี้มี 2 ต้นพรหมพิมานป้ายสวยๆ พรหมพิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พรหมพิมานให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ปิดท้ายกันที่หนุมานอมพลับพลานะครับ กระถางนี้ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา จัดโปรให้ที่ราคา 80 บาทครับ กระถางสุดท้ายหนุมานอมพลับพลา ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีโทรมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร โปรโมชั่นเพิ่มเติมสำหรับเดือนนี้รับ 4 กระถางขึ้นไปจัดส่งฟรี สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ